เรามี carry กี่ตัวเนี่ย
นั่นน่ะสิ <laughs> โคตรเยอะเลย
เรา เรา เราไม่ขยัน carry เยอะไปหน่อยเหรอ
ถ้าถ้าคุณ ถ้าคุณจะไปเลนล่างแล้วเราจะไปเลนบน
อีกสักตัวเป็นอะไรไป
มีกังก้ามีไทนี่อะไทนี่ไปไหนเนี่ยไทนี่ carry อีกตัวไหมเฮ้ยมอฟฟิงอีกตัวไหม
มาดิกดไปดิ
เฮ้ยสลากว่ะ
มากูมากู ไหนๆมากูเลยมาปิ้งเลย
เอาจริงเหรอ
เอาดิ
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยฟาร์มพีคีปตุนพันไหน ไอ้ชุบไม่เกิดอีกแล้ว
หมดแล้ว มาป่าบนแบบว่าก็ไม่น่าเหลือดูตรงนั้นเนี่ย
นั่นน่ะสิกูว่าแหละ
<laughs> ไอ้
ไอ้เหี้ย carry ห้าตัว
อะไรวะเนี่ย เก็บ quest ดีๆไม่เคยผ่าน
กูมั่นใจว่าศูนย์พันแน่ๆคีปไอ้เหี้ยตอนนี้
อือหือเซตอะไรกันนี่
กูเดาว่ากูก็น่าน่าจะต้องยืนคนเดียวไว้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไทนี่อาจจะเล่นเป็น ตัวคอยตัวไม่รู้ ถ้าไม่ใช่ก็ดีไป
ไม่น่าใช่อ่ะมันมันออกไวเลนมาน่าจะเป็นตัวเดินมากกว่า คิดว่านะไม่ใช่แบบหลังๆมาก็มีอาจจะมีคลิโผล่บ้างไม่ก็เบอร์เซอร์เกอร์โผล่มาด้วยอะไรมันน่ะ
เอาก่อนกูก็เจออย่างเงี้ยออกอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายกลายเป็นเอโคเซเบอร์กับคิไงก็ไม่รู้
ตีปอนโดดมา ไอ้กูสวยแล้วปอน
อุ้ยหลบเว้ยหลบเว้ยหลบเว้ย
ว่าเราจะไปรอดหรอวะเล่นเล่น
ทับตัวว่ะ
carry สองตัวอย่างเงี้ยว่าไม่น่ารอดอ่ะ <laughs> เราเราจะไปสู้มัน เปล่างกดได้นะเปมันอยู่บนสามตัว
ไม่
ไม่รู้จะกดยังไงทำมากกว่า
report เจ็ด
รีพอร์ตวอยนะ
report จากนอต
ไหนนายสามเป็นไงว่าเลนสองชัด
โอ้ย ของกูเลนสามด้วยมีลูกหมีมาหนึ่งปอนมันจะแตกแล้วนะ
เออ
<laughs>
โคตรเจ็บว่ะ
ไอ เออ
ก็รีบจับ
ไอ้ไม่ได้เลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
มันจะได้คีบตัวไหมเนี่ยวันนี้เฮ้ยมันลากคีบมันลากคีบ
ลาคลิปไปกินอร่อยเลยอะ
อีปอนลองโดดไม่ได้นะ
แง่ว กำลังคิดอยู่เมื่อกี้
อะ เพราะทำไมอ๋อซึดหลุด
ไม่นะ
เฮ้ยเป็น carry กึ่ง support ไม่รู้เหรอ เจ้ทีมเราจะแพ้เพราะสลักไง <laughs> ตีแม่ง
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้คิวหรือว่า assist มันก็ไอ้นี่ดิเออนะมันก็ไม่เก่งนี่
ก็ตีไปเลยมึงตีตีล้างบ้างก็ดี โอ้
นายกูว่ากูออกฟูรีดแหละไอ้เหี้ยตอนนี้เอาจริง ต้องฆ่าลูกหมีว่ะ
บอล เอาเฮือกเลยนะเออแบท
เอ้ยไปละ
แบทใส่แม่ง กูเริ่มรำคาญแล้วว่ะแม่งเฮ้ย เดี๋ยวสลากเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไม่ตอนนี้
อุ้ยเจ็บ
ตีทุกวันบอลตีทุกวัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้เสียดาย
เอ้ยไม่หกเหรอไม่ทันละ เดี๋ยวยุ่งกู
หรือว่านายอยากจะมายืนเลนล่างมาล่ะ ผมเข้าป่าได้นะ
ไม่เป็นไรไปผมว่าผมยังไหวเว้ยผมยัง ถ้าเห็นชื่อขึ้นก็ไม่แปลกใจนะ
อ่ะ
<laughs> นั่นไงบอลขึ้นก่อน
เดี๋ยวแม่งโคตรลำบากเลย
ตอนได้เล่นแบบสบาย ชีวิตขึ้นดับเบิลคิวเยอะ
อ้าวนาย
ไอ้สุดเวน
ตายได้ไงอ่ะ
บลูนตีตายวะบอกแล้วเล่นมอฟฟิงอย่างนี้ <laughs> อย่าล็อกเลียนแบบ เฮ้ยมันตายเลยเหรอ
ฮะ
ลนดูดตายเลย
เปตีสู้ไอ้ปอนตีสู้มันไปเลย
นี่ไงตีสู้
โดดหนีสิเพื่อน
ไม่อู่ไม่ทัน กดไม่ทัน ต้องได้แล้วต้องได้แล้วไม่ได้เอ้ยได้เว้ย
ตาย กูเล่นอะไรของกูเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำมอฟฟิงไม่เกิดนั้น report แน่
อืมถ้าจังไม่เกิดก็ report เช่นกัน อะไรอะโหจังฟูลี่อะ
มึงคุยเลยไอ้สัตว์
<laughs> จังบูลี่อะ เทอร์โบนะเพื่อน อืม รอตรงนี้
เออ
Dominating performance.
อืม
โอ้ไอ้เหี้ยเข้าคีบหมดเลย
Hello, this is Gabe Newell.
เฮ้ย
Thanks for playing Dota two.
โอ้ไอ้เหี้ยปั่นไม่ทัน
Double kill.
จริงๆรอให้เล่นอยู่นิดนึงก็ได้นะเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยดูลูกลูกหมีตีแบบเขาเรียกอะไรวะ แล้วเลือดพ่อเด้งแม่งแบบดอกละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ย
ยากจัด
อ้าวไอสัตว์
มีหวานปอนมีหวาน โหแตกนะโหแตกนะ แค่สู้ต้องมีไอ้กังก้าด้วยแต่กังก้าทำอะไรอยู่กังก้าก็ฟูลี่เหรอนานี้
กูจะออกเบอร์เซิร์กกันเนี่ยไอ้เหี้ย
ปีนี้มันสายเก่าด้วยที่กูเล่นน่ะ กังก้าฟูลี่เนี่ย ตาย กูลืมไปเจอซุดนี่หว่ามึงยืนปรับเลือดสุดทำไมวะเนี่ย บอลมันก็ตายนะบอลลาก่อน
<laughs> โดนขนาดนี้
เฮ้ยกังก้ามา
ดีแล้วก็ไม่พนันเนี่ยรอบนี้
กังก้ามาแล้วโอ้ทีเดียวเอง
แล้วไง
นั่นดิแล้วไงต่อ
ก็ตายไง
อุ้ยเฮ้ย
They're unstoppable?
แตก
เอ๊ะไม่เปล่าโล่งจังเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ศูนย์เจ็ดแล้วจะกู
จะมาก็มาสิรออยู่เนี่ย
เออ แค่เนี้ย
ด่าวันนี้ easy เบื่อเบื่อ
<laughs> ไอ้ช่วยเลนยังไม่ชนะเลย
เอาละ
เอาเลยเหรอ
เออเอาเลย
คือคือชนะทักเลนก่อนตอนเนี้ยจะว่ากัน
เดี๋ยวก็ชนะแล้วตอนนี้
สลาคิโลเบตอะคิดไงผมมองคิโลเบตลงวะ
ชนะไหมล่ะไอสัตว์เต็มหน้ากู
เรียบร้อย
ใหญ่เลย
อะไรวะ
ฟาร์มที่เดียวกันเฉย
จะฉีดอะ
อะไรเนี่ย
พอมันฉีดเฟซช่วยด้วยมันฉีดคลิปแล้ว
เออเสร็จแล้ว
<laughs> ถอยแล้ว โอ้โหสลาดักหน้าอย่างงี้กูตายดิ
ลาก่อนนะนาย ดูด้วยกี่ตัวเพื่อน
สลาวิ่งไปดักหน้าเลย เล่นเลยเนี่ยเล่นคนเล่นไม่เป็นเลยวะ
นั่นดิ
โอ้โห
นี่การผ่าทีนึงเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยแรงจังวะ
ตายกันหมดเลย
เฮียแม่งอติขวาเลยอ่ะ
ลืมปรับด้วยอีกอะ
โอ้โหแล้วติดตันดอกแรกเลยไปไหน โอ้โห ไอ้เหี้ยติดตันเนี้ย What the fuck เออ
อย่างนี้ป้าที่ต้องการอ่ะฮะ อะทำไมทำไมกูถอย
โอ้
โดนพามอรอ ซาเวตล้อวะ
อะไรวะ
ไม่เชื่อไม่ถึง
สวัสดี
ไม่เห็นวิชั่นนะมืดจัดเลย งอกกันก่อนดีวะจะไม่ออก
อี
ผมไม่อยากออกนี่แล้วอะ บอลตีมัน ตีมันดิ <laughs> ช้าไป
สตันไอสัตว์ขอตันอ่ะ
บแบดชื่อ
ได้กูตู้จริงเหรอ เอบังเก็ตแล้วสิ
ไม่นานรัดพีโง่ๆมาเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเล่นม็อบตาหน้าได้ไม่ก็เล่นใหม่ไม่ต้องทำเวทบ้างแล้วช่างแม่ง
มึงต้อง
ไม่เข้าเลย
อ่า เรียบร้อย
ไม่มีคำว่าเข้าเลย
แม่งพ่อหมียังถึกเลยเลือดไม่ลดเลย
บ๊ายบาย
โอ้โหร้านร้านจะสวยงาม
ปรับเลือดเพื่อน
ปรับแล้วปรับแล้ว
โอ้ ปรับแล้วปรับแล้ว
<laughs> เฮีย
ไปสวนแม่งอ้าไม่เอาไม่เอากูไม่เอากูไม่เอา เหี้ยเอ้ยมาว่ะ
โอ้
โอ้ยเวน
ตาย
<laughs>
แม่งเอ้ย เฮ้ยเฮก
เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ว่าเราไหมดีกว่า